ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เส้นทางระหว่างปั่นนะพอดีปั่นมาแล้วก็ พักแวะกินน้ำริมอ่างที่เดิมนะฮะ วันนี้ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรปั่นๆไปผมก็คิดว่าเออจะคุยเรื่องอะไรดีวะเพราะว่าเหมือนกับบางที เวลาเราปั่นจักรยานนะบางทีบางคนที่เป็นมือใหม่ก็จะมีคำถามมากเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง เกียร์จักรยานดีกว่านะฮะ เกียร์จักรยานปกติ ก็จะมี จานหน้าจานหลังสองจานนะฮะ จานหน้าก็จะมีอันใหญ่ก็จะมีจานใหญ่ก็เรียกจาน high speed แล้วก็จานข้างหน้าจานเล็กก็จะเป็นจาน low speed นะฮะ ในส่วนของ จะเรียกว่าจานหรือเรียกว่าเฟืองดี <laughs> ในส่วนของเฟืองข้างหลังก็เหมือนกันนะข้างหลังก็ ถ้าเป็นจานเล็กก็เรียกจาน high speed แล้วก็จาน low ก็จะเป็น ไอจานใหญ่ก็จะเป็นจาน low speed นะฮะปกติเวลาเราเซตจักรยานมันจะมี มันจะมี mark ข้างหลังเนี่ยถ้าเราเซตมันก็จะมี high กับ low ฮะ ถ้าถ้าถ้าเซต high นี่ก็คือเหมือนกับ เซต low เซตไอ เกียร์ที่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 มันไปไวฮะถ้า low คือเกียร์ที่มันไปช้าอย่างอย่างข้างหลังเนี่ยในตรงไอ ตัว ดักไม่ให้ โซ่มันลงมาเกินเนี่ยของตีนผีมันก็จะมี high low อันนี้เดี๋ยวว่างๆวันหลังเลยผมจะสอนดีกว่านะฮะแต่วันนี้ว่าจะคุยเรื่อง การเลือกใช้ฮะว่าเวลาเราปั่นไปเราจะเลือกใช้ จานหน้าจานใหญ่แล้วก็ไอ้เฟืองข้างหลังจะเลือกใช้เฟืองไหนปกติจักรยานเนี่ย มันก็จะมีข้างหน้าเป็นตัว เป็นตัว เป็นตัวบ่งบอกนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราปั่นในที่ที่มันเรียบๆนะฮะ ปกติเราก็จะใช้จานหน้าอันใหญ่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าปั่นในที่ที่มัน มันไม่ค่อยเรียบนะมันเป็นเนินอะไรเงี้ย จานหน้าเราก็จะลงไปใช้จานหน้าอันเล็กแล้วก็ใช้เฟืองหลังเฟืองใหญ่เพื่อจะเรียกอัตราทดมาให้เราออกแรงน้อยที่สุดนะฮะ <coughs> อย่างถ้าเป็นเสือภูเขาก็จะมีข้างหน้าสามเฟืองปกติ แล้วก็ไอ้ส่วนเฟืองข้างหลังก็จะเป็น ก็แปดเฟืองเก้าเฟืองสิบเฟืองสิบเอ็ดสิบสองเฟืองก็แล้วแต่ราคาของของชุดขับ ที่เราซื้อมาที่ผมบอกนี่ผมไม่ได้บอกว่า เราเราจะต้องใช้ของถูกเราต้องใช้ของแพงนะจริงๆแล้วไอ้อุปกรณ์จักรยานเนี่ยมันจะถูกจะแพงมันก็ต่างคุณภาพตามราคา เราไม่ได้บอกของถูกแล้วมันดีของแพงแล้วมันไม่ดีของแพงมันต้องดีกว่าแน่นอนมันถึงจะแพงฮะเพราะว่ามันด้วยวัสดุแล้วอะไรพวกนี้การใช้งานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา จะใช้ให้มันเหมาะกับเราให้เหมาะกับกระตุ้งกระตังในกระเป๋าเราบางทีเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงมาก็ได้นะครับอย่างของผมเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ไอ้ไอ้เสือ หมอบที่ใช้อยู่เนี่ยชุดขับ ข้างหน้าเนี่ยไอ้เฟืองใหญ่ก็จะเป็นห้าสิบสองข้างตัวไอ้เฟืองเล็กก็จะเป็น สามสิบหกนะฮะเพราะตอนนั้นเราไม่มีทางเลือกผมก็ใช้ใช้จนโซ่มันหมดอ่ะผมก็เลยไปเปลี่ยนเฟืองหน้าเฟืองหลังก็ได้ตามนั้นมาข้างหลังก็จะเป็นสิบเอ็ดอันใหญ่ก็จะเป็นสามสิบแปดนะฮะแต่หลังๆที่ผมเปลี่ยนมาใช้คันนี้ ก็คือเปลี่ยนจากห้าสิบ สอง สามหกแล้วก็สิบเอ็ด สามแปด เอ้ยสิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบแปดนะพูดผิด มาใช้ เฟืองใหม่ที่เปลี่ยนอัตราทดเป็นข้างหน้าเป็นห้าสิบนะฮะอันใหญ่แล้วก็อันเล็กสามสี่แล้วก็ข้างหลังเป็นสิบเอ็ด สามสี่รู้สึกว่ามัน เออมันจะขี่ดีกว่าเดิมคือ เหมือนกับเราเบาแรงเยอะกว่าเดิมเพราะอย่างปกติเมื่อก่อนนะถ้าเกิดว่าเราปั่นปกติอย่างเงี้ย ข้างหน้าเราก็จะใช้เฟืองใหญ่ข้างหลังเราก็จะใช้ตั้งแต่เฟืองประมาณสิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดอย่างเงี้ยฮะ พอข้างหน้าห้าสิบสองมันมันมันจะหนักกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยพอข้างหน้ามันลดลงไปเหลือห้าสิบอ่ะ มันจะทำให้ เวลาเราปั่นรู้สึกแรงเรามันจะใช้ก็คือมัน มันจะ save save แรงกว่าเดิมนิดนึงอ่ะ เพราะแบบบางทีที่พูดอย่างนี้นะเพราะว่าบางคนเวลาเรา เราซื้อรถเนี่ย เราก็สเปคมันจะมีอยู่สองอย่างคือสเปครถก็คือไอ้สเปคของรถของเกียร์ที่เราจะซื้อหนึ่งแล้วสองก็สเปคเราฮะบางทีเราเลือก ตามสเปครถให้ดูหรูแต่เราไม่ดูสเปคเรา ว่าแรงเรามีน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมากน้อยแค่ไหนอย่างถ้าคนที่เป็นโปรก็เขาก็ปั่นแบบ ไอ้ชุดขับที่มันเป็นเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ สาม สี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยข้างหน้าผมเห็นกันนะแล้วข้างหลังก็จะเป็นแค่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเล็กกว่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งเขามีแรงก็ไปได้แต่ว่าอย่างเราเราต้อง เอาชุดขับไว้ช่วยหน่อยเพราะเราไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมฮะแต่ที่นี่หลักการเนี่ย เวลาเราปั่นเนี่ยว่าเราจะใช้เฟืองยังไงสำหรับคนมือใหม่นะ ก็คือจำง่ายๆก็ได้โดยหลักการนะฮะก็คือว่าถ้าเราใช้ถ้ามันเป็นทางเรียบๆเราใช้ข้างหน้าอันใหญ่อ่าข้างหลังเราก็จะใช้ได้ตั้งแต่อันเล็กสุดเลย ก็ตั้งแต่อันเนี้ยฮะอันเล็กสุดอ่าเฟืองสิบเอ็ดเนี่ย ไปสิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดอะไรพวกเนี้ยขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราใช้ข้างหน้าเป็นอันใหญ่นะ ข้างหลังเนี่ย เราก็ใช้ได้ตั้งแต่อันเล็กอ่ะ แล้วก็จะไปหยุดคือไม่ให้ใช้อันที่ สามอันก่อน ก่อนก่อนก่อนสุดท้ายอ่ะก็คืออย่างของผมมีแปด speed ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือ เฟืองที่หก เจ็ด แปดเนี่ย เราจะไม่ใช้กับเฟืองหน้าที่เป็นเฟืองใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปั่นปั่นไปมันมันเริ่มมีเนินใช่ไหมฮะเราสมมติเราปั่นไป ปั่นไปปุ๊บ เริ่มมีเนินเยอะขึ้นแล้วก็ จากสมมุติว่าเราสับใช้เฟืองหลังอันที่สองเนี้ย พอเราใช้ไปใช้ไปจนถึงเฟืองหลังอันที่สี่ เราก็อาจจะสับไปลง ไซส์เฟืองหน้าแล้วก็ลงเฟืองหลังมาเฟืองหนึ่งให้ความเร็วมัน match กันก่อน ทีนี้เราก็ใช้เฟืองหลังในการดันเนินนะฮะ แต่ถามว่าไอ้เฟืองหลังที่เราใช้เนี่ยเฟืองหลังที่เราใช้ก็คือหลักการก็คือจำเลขเลขสามไว้ก็ได้ ถ้าเราใช้ข้างหน้าอันเล็กอ่ะข้างหลังเนี่ยไอ้สามเฟืองแรกเนี่ย ไม่ให้ใช้ก็คืออันสิบเอ็ด สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ดนะฮะ แล้วก็เราจะใช้เฟืองหลังได้ตั้งแต่อันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเลย กับมันมันจำอย่างเงี้ยง่ายกว่าก็คือสามถ้าเกิดว่าข้างหน้าอันใหญ่ ข้างหลังอันใหญ่ไอ้เฟืองอันใหญ่สามอันไม่ให้ใช้ถ้าเกิดข้างข้างหน้าเป็นเฟืองเล็กอย่างเงี้ย นะข้างหน้าเป็นเฟืองเล็กไอ้ข้างหลังก็ เฟืองเฟืองเล็กสามเฟืองไม่ให้ใช้ ก็คือถ้าข้างหน้าใช้เฟืองเล็กข้างหลังไม่ให้ใช้เฟืองเล็กสามเฟืองถ้าข้างหน้าใช้เฟืองใหญ่หรือจานใหญ่เนี่ยข้างหลังก็จะไม่ให้ใช้ จานใหญ่ สามเฟืองนะฮะก็คือสาม สามใหญ่สามเล็กอะจำเงี้ยนะฮะผมว่ามันมันมันก็น่าจะจำง่ายกว่านะครับสำหรับ คนปั่นมือใหม่ แต่ทีนี้เหมือนกับเวลาเราปั่นนะ ไอ้หลักการว่าเราจะเลือกใช้ยังไงก็คือเอาแรงของเราไปว่าถ้าเกิดว่าแรงเรามันเริ่มไม่ได้เงี้ยสมมติว่าเราปั่นมาอ่ะเราใช้เฟืองสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ พอแรงมันไม่ค่อยได้แล้วก็ไปใช้เฟือง เออสิบสามสิบห้าอะไรเงี้ยก็คือผมก็จำไม่ได้ฮะไอ้ตัวเลขว่ามันเท่าไหร่ต้องไปดูสเปคมันแต่ว่าหลักการก็คือพอไอ้เฟืองเรียกมันไม่ค่อยมีแรงแล้ว ก็ค่อยๆขยับไปฮะ จนไปถึงอันที่สี่ อันที่ห้าเงี้ยพอไปถึงอันที่ห้าเนี่ยถ้าข้างหน้ามันใช้อันใหญ่ไปถึงข้างหน้าข้างหลังมันใช้ไปถึงอันที่ห้าแล้ว ไอ้โซ่มันก็เริ่มจะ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 เอียงมากละพอโซ่เอียงมันจะสึกง่ายครับเพราะว่ามันจะบิดนะฮะเราก็สับลงไปข้างหน้าสมมุติว่าถ้าเราอยู่อันที่ห้าเงี้ยพอเราสับไปข้างหน้าอันเล็กอ่ะมันจะฟรีนิดนึง พอสับเสร็จเราก็สับอันข้างหลังลงมาถึงอันที่สี่เงี้ยอ่ะโอเคแล้วเราก็ปั่นต่อไป ถ้ามันมีเนินทีนี้เราก็ไล่ข้างหลังขึ้นไปได้จนอันใหญ่สุดนะ โดยหลักการในการ การใช้ใช้เกียร์จักรยานมันก็มีประมาณนี้มันเหมือนกันทั้งเสือภูเขาทั้งทั้งเสือหมอบมาแต่ที่ผมพูดนี่หมายถึงเสือหมอบแต่ว่าถ้าเป็นเสือภูเขาก็ ก็หลักการก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะใช้เฟืองที่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆอ่ะผมจะไปดูเสือภูเขาอีกทีนึงแล้วก็จะมาบอกอีกทีนึงนะฮะครับก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะในส่วนของการใช้ชุดเกียร์ชุดขับของจักรยานนะฮะสิ่งหนึ่งที่ที่เราควรที่จะทำให้เป็นก็คือการปรับ ปรับเกียร์หรือปรับเฟืองจักรยานเพราะบางทีเวลาเราไปซื้อมาจากร้านตอนแรกเขาก็ปรับมาให้ดีอยู่พอใช้ไปใช้ไปมันเริ่มยืดเริ่มอะไรเงี้ยมันเริ่มไม่ smooth นะฮะ มันเริ่มจะแก๊กแก๊กไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยเพราะถ้าเราปรับไม่เป็นมันจะเป็น condition ที่แบบว่า ทรมานใจเวลาขี่ฮะทีนี้บางทีบางทีถ้าเราดูจักรยานที่เราปั่นๆอยู่เนี่ยบางคนก็ใช้ชุดขับหนึ่งศูนย์ห้าอย่างเงี้ย หรือชุดขับที่มันค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเขาปรับไม่เป็นนะฮะบางทีเวลาขี่มันก็ก๊อกแก๊กกึกกักเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยกับไอ้คนที่ใช้ชุดขับถูกๆกับแปด speed อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราปรับชุดขับของเราเป็นนะฮะ เรา adjust ได้มันก็จะไม่มีปัญหานะฮะส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราใช้จักรยานไอ้เรื่องชุดขับส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ราคาแล้วก็อุปกรณ์อีกส่วนหนึ่งมันจะอยู่ที่การปรับตั้งและการก็การดูแลเอาใจใส่ ของเรานะฮะในส่วนของการปรับตั้งเดี๋ยววันหลังถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะฮะว่า สมมติว่าต้องถ้าเกิดว่าเราจะ reset ใหม่ก็คือ ถอดสายสลิงออกทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วเราจะเริ่มปรับใหม่เนี่ย เราจะเริ่มปรับยังไงให้ให้มันได้ฮะนะส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยทำก็อาจจะ มันมันมันก็ก็ทำยากอะฮะเพราะว่ามันไม่รู้จะจับหลักจากตรงไหนจะดูแมนนวลถ้าเราไม่เคยทำมันก็บางทีมันก็ไม่เข้าใจอันนี้เป็นเป็นการบ้านของผมวันหลังเดี๋ยวว่างๆผมจะมาสอน ให้ให้เพื่อนๆได้ได้รู้กันนะเพราะว่าจริงๆแล้ว ปรับมันก็ไม่ยากฮะถ้าเราเข้าใจอย่างเราไปที่ร้านเราให้ช่างเซตให้อย่างเงี้ย ช่างเขาก็คือเขาเข้าใจเขาอยู่กับจักรยานทุกวันเขาก็เซตมาให้แต่ถามว่าไอ้ความละเอียด ในการใช้งานอ่ะพอเราเอามาแล้วในการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆบางทีถ้าเราเข้าใจอ่ะแล้วเราเซตเป็นอ่ะมันจะทำให้ เอ่อเวลาเราเซตหลังจากที่ช่างเซตมาให้แล้วเราก็มาปรับแต่งเพิ่มเติมจะทำให้การใช้งานมันมันดู smooth แล้วก็ ดีกว่านะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าในเรื่องของแสงอะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ดีผมก็ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอด้วยมันก็พูดมายังไงมันก็ไปอย่างนั้นนะนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาว่าจะให้ คุยเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะแต่สำหรับคนที่เป็นมือโปรแล้วผมก็ไม่บังอาจไปไปพูดให้ฟังหรือไม่บังอาจไปสอนอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ